เทศกาลเข้าพรรษา ก็เริ่มต้น วันนี้เป็นวันแรก เมื่อวาน เป็นวันอาสาฬหบูชา วันนี้ก็เป็นวันเข้าพรรษา อาการที่วันเข้าพรรษานี่หยุดถัดจากวันอาสาฬหบูชานี่มันก็ มีความเป็นเหตุเป็นผล นะ เพราะว่าวันอาสาฬหบูชาเป็นวันที่พระพุทธเจ้าได้ทรง แสดงปฐมเทศนา เมื่อเราได้พิจารณา พระธรรมที่ทรงแสดง ก็จะพบว่าชีวิตนี้ มันเต็มไปด้วยทุกข์นะ ทันทีที่เกิดมานะก็ถูกครอบงำด้วยความทุกข์ นะได้แก่ความ แก่ความเจ็บ นะ ความพลัดพรากสูญเสีย และลงท้ายด้วยความตาย ไม่ว่าจะร่ำรวยแค่ไหนยิ่งใหญ่เพียงใดนะ ก็ต้องถูกบีบคั้นด้วยความทุกข์ อย่างต่อเนื่องจนวาระสุดท้าย อย่างไรก็ตาม ความพ้นทุกข์นั้นเป็นไปได้ ความพ้นทุกข์นั้นเป็นไปได้ สามารถจะเกิดขึ้นได้กับเราทุกคน แล้วจะพ้นทุกข์ได้อย่างไรนะ ก็ต้องนำพาชีวิต ให้เดินอยู่บนทางสายกลาง นั่นก็คือ การ ปฏิบัติ นะ เริ่มตั้งแต่การมีสัมมาทิฏฐิ ลงไปจนถึงการมีสัมมาสมาธิ อริยมรรคมีองค์แปดหรือว่าทางสายกลางนะ เมื่อเราได้ปฏิบัติแล้ว เราก็จะพบว่า ทุกข์นั้นเนี่ย มันมีสาเหตุนะก็คือตัณหาคืออวิชชา และถ้าเราได้ปฏิบัติถูกต้อง นะ ให้ชีวิตของเรานั้นให้การปฏิบัติของเรานั้นเป็นสัมมา ก็สามารถที่จะ ลดละ ตัณหา และมี ปัญญามาแทนที่อวิชชาได้ ซึ่งในที่สุด ก็จะเข้าถึงภาวะที่พ้นทุกข์ เป็นอิสระ หลุดพ้นจากวัฏฏะสงสารได้ ทีนี้แม้จะต้องแก่ก็ไม่ทุกข์ แม้เจ็บก็ไม่ทุกข์ แม้ตายก็ไม่ทุกข์ และสุดท้ายแม้กระทั่งการเกิดก็ ไม่มีอีกต่อไป ดังที่พระพุทธเจ้าได้ทรงเป็นแบบอย่าง ตอนนี้เวลาได้พิจารณาแบบนี้แล้วนะ ก็ถึงเวลาที่ต้องลงมือปฏิบัตินะ เทศกาลเข้าพรรษาเนี่ยเป็นเทศกาลของการ ลงมือ นะปฏิบัติ โดยการนำพาชีวิตให้มั่นคงอยู่บนทางสายกลาง ข้อปฏิบัติ8ประการนะ อริยมรรคมีองค์8เนี่ย มันเป็นสิ่งที่เราควรจะ ปฏิบัติและน้อมนำเข้ามา ใส่ตัว เพื่อว่าชีวิตของเรา จะได้เข้าใกล้ ความพ้นทุกข์ ยิ่งเราปฏิบัติ ด้วยความจริงจังมากเท่าไหร่ นะ ทุกข์ก็จะเบาบางลงไป นะ ความสุขความสงบเย็นความ เป็นอิสระก็จะบังเกิดขึ้น กับชีวิตจิตใจของเรา สำหรับพระนะ หรือสำหรับนักบวช ซึ่งรวมทั้งแม่ชี นะ เข้าพรรษานี่เป็นช่วงของการฝึกฝนตนอย่างจริงจังอย่างเข้มข้น ภารกิจต่างๆที่ทำให้มีการเดินทางไปโน่นมานี่ นะ ก็จะน้อยลงหรือว่า ไม่มีเลย อย่างไรก็ตามนะการที่จะ ปฏิบัติ ด้วยความ ต่อเนื่อง ครบ3 เดือน ในที่ใดที่หนึ่งเนี่ย สิ่งหนึ่งที่ต้องมี เรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้นเลย นะก็คือ การตั้งใจ มั่น แน่วแน่ เพราะทำไมมีความตั้งใจแล้วนะ ก็ อาจทำสิ่งที่ ตั้งใจไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย นะก่อนจะเข้าพรรษานะ จึงมี การอธิษฐานนะ คืออธิษฐานพรรษาหรืออธิษฐานเข้าพรรษา อันนี้เป็นธรรมเนียม ที่ปฏิบัติมา ช้านานทีเดียว เมื่อพระ จะเข้าพรรษานี่ก็จะมีการอธิษฐานพรรษาหรืออธิษฐานการเข้าพรรษา อธิษฐานในที่นี้นะ ไม่ได้แปลว่าขอ คนไทยเราเข้าใจว่าอธิษฐานนี่คือขอ แต่ว่าอธิษฐาน ในภาษาบาลีหรือว่าอธิษฐาน ทางธรรมเนี่ย หมายถึงความตั้งใจมั่น ที่จะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง หรือว่าการกำหนด จุดมุ่งหมายที่ดีให้แน่ชัด แล้วก็เดินหน้า ปฏิบัติ ด้วยความตั้งใจแน่วแน่ อธิษฐานนี่เป็นบารมีนะ หนึ่งในทศบารมี นะบารมีก็คือความดี นะ ขั้นอุกฤษก็ว่าได้นะที่ สามารถจะ ทำให้บุคคล ได้บรรลุ เป็นพระพุทธเจ้าหรือได้ตรัสรู้ธรรม บารมีนะที่ทำให้พระเจ้านี่ทรงบรรลุธรรมก็มี10ประการที่ทรงบำเพ็ญตั้งแต่เป็นพระโพธิสัตว์ นะ พวกเราคงจะได้ยินนะคุ้นเคย นอกจากศีล5ศีล8แล้วก็บารมี10นะ อันนี้ก็เป็นคุณธรรมสำคัญ นะ ของผู้ที่ต้องการนำพาชีวิตให้พ้นจากความทุกข์ ได้แก่นะทาน ศีล เนกขัมมะ เนกขัมมะคือ การหลีกออกจากกาม หรือการงดการเว้น นะซึ่งกาม หรือกามคุณ รูปรสกลิ่นเสียง สัมผัสที่น่าพอใจ จากเนกขัมมะแล้วก็เป็นปัญญานะ แล้วก็วิริยะนะความเพียร สัจจะความซื่อตรงความจริงใจขันติความอดทน และประการต่อมาคืออธิษฐานความตั้งใจแม่นตั้งใจมั่นแน่วแน่เด็ดเดี่ยวในการที่จะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง แล้วก็ลงท้ายด้วยเมตตาและกรุณา อธิษฐานนี่มันเป็นบารมีข้อที่8นะ เป็นความดีนะ แต่ถ้าเป็นอธิษฐานที่เราเข้าใจหรือรู้จักกันหรือว่าทำกันสม่ำเสมอ คือการขอ นะ ทำบุญเสร็จก็ขอหรือว่า ประสบความทุกข์ก็ไปขอ เทวดาไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอให้ร่ำรวย ขอให้หายป่วยขอให้มีชื่อเสียงเหล่านั้นเนี่ย มันไม่ใช่ อธิษฐานที่ถูกต้อง มันเป็นการ สนองกิเลสด้วยซ้ำนะไม่ใช่เป็นการ ไม่ใช่คุณธรรมเพื่อที่จะลดละกิเลส สำหรับพระนี่เรื่องการอธิษฐานพรรษา เป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าพระนั้นเนี่ย มีกำหนดที่จะอยู่ ปฏิบัติฝึกฝนตน ตลอด3 เดือน ในการที่จะทำเช่นนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย โดยเพราะเมื่อมีหมู่มิตรอยู่ด้วยกันมากๆหลายรูป ลำพังการ ที่จะลดละขัดเกลา กิเลสในตัวการที่จะประพฤติปฏิบัติตามให้ตรงตามพระวินัยนะซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องการลดการละ เป็นการที่ เจริญเนกขัมมะ ให้งอกงาม มันไม่ใช่เรื่องง่าย และยังต้องมี ผู้คนที่มาอยู่ร่วมอาศัยในอาวาสเดียวกัน ก็อาจจะมีการ กระทบกระทั่งมีเรื่องที่ขุ่นข้องหมองใจ ถ้าหากว่าไม่มีความตั้งใจมั่นในการจำพรรษา ก็อาจจะ ลาสึกไป หรือว่าหลบลี้ หนีไปที่อื่นที่มันสบาย ตามใจกิเลสได้มากกว่านะ เพราะฉะนั้นเนี่ย จำเป็นต้องมีการ อธิษฐานเพื่อตอกย้ำความตั้งใจ นะ สำคัญมากนะเพราะแม้กระทั่งพระพุทธเจ้าเนี่ยในคืนที่ จะทรงตรัสรู้พระสัมมาสัมโพธิญาณเนี่ย พระองค์ก็อธิษฐานนะ อธิษฐานว่าแม้เลือดและเนื้อในกาย ในสรีระนี้จะเหือดแห้ง เหลือแต่หนังเอ็นและกระดูก ตราบใดที่ยังไม่บรรลุพระธรรมนะ ก็จะไม่ลุกนั่งจากไม่ลุกจากบัลลังก์ คือจะไม่หยุดการปฏิบัติ นะก็จะนั่งต่อไปนะจนกว่าจะบรรลุธรรมที่มนุษย์ จะสามารถบรรลุได้ และในสุดพระองค์ก็ค้นพบพระธรรมและนำมาแสดง ถึงแม้เรา อาจจะไม่มีความ ตั้งใจถึงขนาดนั้น นะ แต่เพียงแค่ตั้งใจว่าเราจะอยู่จำพรรษาให้ครบ3 เดือน อันนี้ก็สำคัญนะ เพราะมันจะช่วยทำให้เราสามารถจะมั่นคงในการปฏิบัติมั่นคงในการฝึกฝนตนได้การอธิษฐาน เป็นสิ่งที่ไม่ใช่เหมาะ กับพระกับนักบวชเท่านั้นนะพวกเราซึ่งเป็นฆราวาส ก็ควรจะ อธิษฐาน อย่างใดอย่างหนึ่ง ตลอด3 เดือนนี้ด้วย อธิษฐานหรือตั้งใจที่จะลดละ ความไม่ดี หรือสิ่งที่เป็นเครื่องหน่วงเหนี่ยวชีวิตจิตใจ บางคนอาจจะ อธิษฐานว่าจะ งดเหล้างดสิ่งเสพติด งดอบายมุขนะ บางคนอาจจะอธิษฐานว่าจะไม่ฆ่าสัตว์นะ บางคนอาจจะอธิษฐานว่าจะ ไม่เกี่ยวข้องนะกับอบายมุขแบบใหม่ๆนะ เพราะเดี๋ยวนี้มันมีอบายมุขใหม่ๆหลายรูปแบบ นะ เช่นเกมนะเกมออนไลน์นี่ก็เป็นอบายมุขได้แล้วนะ บางคนนี่ติดเกมออนไลน์จนกระทั่ง ไม่สนใจลูกไม่สนใจเมีย นะในประเทศเกาหลีนี่ เล่นเกมออนไลน์จนกระทั่ง ทิ้งลูกให้ตายเพราะไม่มีคนมาเลี้ยงไม่มีคนให้อาหาร หรือบางทีเห็นลูกกวนใจมากงอแงเพราะลูกยังเล็กก็ ฆ่าลูกเสียเลย นะมีแล้วในประเทศเกาหลี มันก็เป็น อบายมุขที่ร้ายแรงนะ ไม่น้อยไปกว่าเหล้าแล้ว บางคน ศีลห้าก็ปฏิบัติได้ครบถ้วนหรือว่าได้ดีพอสมควรแล้ว แต่ว่าก็ยังมีเครื่องหน่วงเหนี่ยว อย่างอื่น หรือว่านิสัยบางอย่างที่ไม่ดี ก็ควรใช้โอกาสนี้นะ3 เดือนนี้เนี่ยอธิษฐานตั้งใจว่า จะ ไม่ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ มีนักธุรกิจคนหนึ่งนะเป็นผู้หญิง แกก็ไม่เชิงอธิษฐานนะแต่ว่า ไม่เชิงอธิษฐาน ในความหมายที่มีการกล่าวคำอธิษฐานเป็นภาษาบาลี อย่างที่พระจะทำนะในช่วง เช้านี้ แต่ก็ตั้งใจนะ แกตั้งใจว่าอะไรนะ แกตั้งใจว่า จะเคี้ยวข้าวให้ช้าลง เพราะว่า ปัญหาของเธอคือว่าเป็นคนที่ทำอะไรเร็วๆ แม้กระทั่งการกินข้าวนี่ก็ เคี้ยวเร็วมากกินข้าว ไม่ถึง5 นาทีก็เสร็จแล้ว นั่นทำไมเธอถึงมาสนใจเรื่องนี้ก็เพราะว่า มีปัญหาชีวิตนะ เป็นผู้หญิงเก่งประสบความสำเร็จในการงานในธุรกิจ มีความเชื่อมั่นในตัวเอง นะ คนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองก็มักจะมีปัญหาคนรอบข้างแม้กระทั่งลูก แล้ววันหนึ่งแกก็ เกิด ปัญหาในชีวิตคือธุรกิจล้มเหลวธุรกิจบางตัวนี่ล้มเหลว เสียเซลล์ ขาดความเชื่อมั่นในตัวเอง จนกระทั่งอยากจะฆ่าตัวตาย แต่ว่าก็มีสตินะยับยั้งเอาไว้ได้ พอเกิดวิกฤตในชีวิตนี้ก็หันมาทบทวน ตัวเอง ก็เลยไปเข้าคอร์สเป็นไม่ใช่คอร์สปฏิบัติธรรมนะ มันเป็นคอร์ส เรียกว่าวิชาชีวิตนะ เรียนแล้วได้หน่วยกิตด้วยนะแต่ว่า คนสอนนี่เขาก็สอนดี ก็คือมีกิจกรรมที่ทำให้เจ้าตัวหรือทุกคนที่มาเข้าคอร์สเนี่ย เขาได้เห็น ถึง ข้อเสีย หรือว่าข้อจำกัดของตัวเองข้อบกพร่องนิสัยที่ไม่ดี ที่ทำให้เกิดความทุกข์ แล้วเขาก็พิจารณาจากกิจกรรมก็เพราะว่า มีอย่างหนึ่งที่เขา ติดตัวมาช้านานก็คือ การที่ชอบอะไรทำอะไรเร็วๆนะ ซึ่งรวมถึงการกินข้าวด้วย แกก็เลย ทางอาจารย์ที่ก็ให้ทำโครงงานนะว่า จะ ทำอะไรแค่สิ่งหนึ่งนะตลอดคอร์สนี้ก็คือ3 เดือนนั่นแหละ แล้วแกก็เลยเลือกเนี่ยว่าขอจะเคี้ยวข้าวให้ช้าลง ก็เป็นที่รับรู้กันนะในหมู่เพื่อนนักศึกษา ที่ร่วมคอร์ส แล้วก็ต้องรายงานนะความคืบหน้าว่า ทำแล้วเป็นอย่างไรทุกอาทิตย์ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่เป็นแค่ว่าพูดส่งไป แต่ต้องทำด้วย แล้วแกก็พบนะว่า เพียงแค่ไม่กี่วันที่เริ่มเคี้ยวข้าวให้ช้าลง พบว่าอาหารหรือคือข้าวเนี่ยมันมีรสอร่อยมีรสหวาน แต่ก่อนนี่ไม่เคยรู้เลยนะว่าข้าวนี่มีรสหวานเพราะว่า เคี้ยวแบบเร็วๆแล้วก็ไม่สนใจ นะรสชาติอาหารด้วยซ้ำใจมันคิดถึงแต่เรื่องงานการที่รออยู่ข้างหน้า พอมาเคี้ยวข้าวช้าลงก็พบว่าข้าวนี่มีรสหวาน ต่อมา เนื่องจากต้องเคี้ยวข้าวช้าลง ก็มีเวลาอยู่บนโต๊ะอาหารนานขึ้น ก็เลยได้มีเวลาโอภาปราศัยไต่ถาม พูดคุยสนทนานะกับ คนร่วมโต๊ะก็คือลูกชายนั่นแหละ ก็ปรากฏว่าพอได้ทำอย่างนี้เนี่ยความสัมพันธ์กับลูกชายก็ดีขึ้น นะเพียงแค่ได้ทักทายได้สนทนา นะเพราะว่าจำเป็นต้องเคี้ยวข้าวให้ช้าลง นะ ก็ได้ มีความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกชาย และยังพบในเวลาต่อมาว่า โรคบางอย่างที่เคยเกิดขึ้นกับตัวเป็นเวลานานเช่นหายใจไม่ทั่วท้องแล้วก็ปวดท้องเนี่ย มันหายไปเลย แต่ก่อนกินยาเท่าไหร่ก็ไม่หาย แต่พอเคี้ยวข้าวช้าลงแล้วนี่ นะ มันก็หายไป และผลตามมา จากการเคี้ยวข้าวช้าลงก็คือว่า เขาเริ่มมีสติมากขึ้นนะ เริ่มอยู่กับปัจจุบันมากขึ้น แต่ก่อนนี่เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว เพราะว่า ใจเนี่ยลอยไปอยู่กับงานการแล้ว แต่ตอนหลังก็เริ่มที่จะวางงานการลง ระหว่างที่เคี้ยวใจก็อยู่กับการเคี้ยว ก็ผ่อนคลาย นะแล้วก็มีสติมากขึ้น พอสตินี้ไปใช้กับการทำงาน ก็อารมณ์เสียน้อยลง นะ แล้วก็ ใส่ใจลูกน้องมากขึ้นความสัมพันธ์กับลูกน้องมากขึ้นก็ดีขึ้นนะกับคนทำงาน พอความสัมพันธ์ดีก็ไว้ใจพอไว้ใจก็โยนกระจายงานให้ลูกน้องกระจายงานให้ลูกชาย ตัวเองก็เริ่มผ่อนคลาย มีเวลามากขึ้น ก็เลย คิดถึงพ่อแม่ว่าไม่เคยไปเยี่ยมพ่อแม่เลย พ่อแม่ก็ถามอยู่แล้วถามแล้วถามอีกก็บอกไม่มีเวลาไม่มีเวลาแต่ตอนนี้มีเวลาแล้ว ก็เลยไปเยี่ยมพ่อแม่ แล้วก็พาท่านไปเที่ยว แล้วความสัมพันธ์กับครอบครัวกับพ่อแม่ก็ดีขึ้นความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงาน กับลูกก็ดีขึ้น นะ แล้วก็ชีวิตก็มีความสุขมากขึ้น เพราะว่ามีเวลาพักผ่อนแล้วก็มีเวลาทำความ สงบให้จิตใจไม่เร่งรีบนะ เธอพบว่าชีวิตเธอเปลี่ยนไปเยอะนะเพียงแค่ว่า เคี้ยวข้าวช้าลงเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องการ ตั้งใจมั่นที่จะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ย แม้ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยก็อย่าประมาทนะมันสามารถจะให้อานิสงส์มากมาย ขอเพียงแต่ทำอย่างต่อเนื่องทำทุกวัน นะ มันก็จะ ทำให้เห็นผลได้มากมายอย่างที่นึกไม่ถึงเลย การเข้าพรรษานี่ถือว่าเป็นการเว้นวรรคให้กับชีวิตก็ได้นะ ชีวิตบางคนนี่เร่งรีบมาก นะ แต่ว่าถ้าเราลองมา ทำอะไรสักอย่างที่ดีๆลดละบางอย่างนะที่ไม่ดี มันก็ช่วยทำให้ชีวิตเราช้าลง มันช่วยทำให้ชีวิตเราเนี่ย มีช่องว่างนะ ที่จะได้ผ่อนคลาย ถึงแม้ว่าใหม่ๆจะเป็นเรื่องยากเพราะเป็นการขัด สวนทางกับนิสัยเดิม เช่นบางคนบอกว่าติดกาแฟจะขอเลิกนะ ในพรรษานี้นะจะเลิกกาแฟเนี่ย หรือเลิกบุหรี่เนี่ยใหม่ๆมันยากนะมันเหมือนทรมาน แต่ว่าถ้าทำไปสักพักเราจะพบว่า ชีวิตเราปลอดโปร่งมากขึ้นจิตใจเราปลอดโปร่งมากขึ้น เอาเข้าพรรษาไม่จำเป็นต้องลดละสิ่งที่ ไม่ดีนะ เราจะตั้งใจทำสิ่งดีๆก็ได้ เช่นจะทำสมาธิวันละ10นาทีวันละ15นาที หรือแม้แต่วันละ5นาทีก็ยังดีนะ ขอให้ทำทุกวันก็แล้วกัน บางคนอาจจะตั้งใจว่าเนี่ยวันพระ ถ้าถึงวันพระแล้วก็จะปล่อยนกปล่อยปลา นะ อันนี้ก็เป็นการบำเพ็ญทาน นะ จะรักษาศีล หรือว่าจะทำสมาธิก็ได้ อย่างที่บอกไว้แล้วว่า5นาทีนี่ก็ สำคัญนะ เคยมีเรื่องเล่าว่ามีชายหนุ่ม2คนมากราบหลวงปู่ดูนะเมื่อวานนี้ก็พูดถึงหลวงปู่ดูไปตอนหนึ่งแล้ว ก็มากราบนะเพื่อนคนหนึ่งก็ศรัทธา หลวงปู่ดูมาก แล้วก็เลยชวนเพื่อนอีกคนหนึ่งว่า นะซึ่งเป็นคนติดเหล้านะว่าเนี่ยไหนๆมากราบหลวงปู่ดูแล้วก็ บอกหลวงปู่ดูเลยนะว่าจะรักษาศีล นะแล้วก็จะ ทำสมาธิ เพื่อนคนนั้นก็บอกว่ารักษาศีลไม่ได้หรอกยังติดเหล้าอยู่เลย นะ จะไม่สมาทานศีลหรอก หลวงปู่ดูได้ฟังก็บอกว่า แกจะกินเหล้าก็เป็นเรื่องของแกนะแต่ว่าแกจะ ทำสมาธิให้ฉันได้ไหม วันละ5นาที ผู้ชายคนนั้น ก็ถามหลวงปู่ดูว่า5นาทีเท่านั้นเหรอนะ หลวงปู่ดูก็บอก5นาทีเท่านั้นแหละ เขาก็เห็นว่าพอไหวก็เลยรับ อันนี้พอเขารับปากใครแล้วเขาก็ทำจริงจัง กลับไปบ้านเขาก็นั่งสมาธิทำสมาธิทุกวันวันละ5นาที ทำสมาธิเสร็จก็ไปกินเหล้า นะแต่บางวัน กำลังทำสมาธิอยู่เพื่อนมาชวนกินเหล้าก็บอกว่าไม่ไปกำลังนั่งสมาธิ นั่งสมาธิเสร็จถึงค่อยไป แต่ทำไปทำไปตอนหลังเพื่อนมาชวน นะ ก็ไม่ไปแล้วเพราะว่า ได้รับอานิสงส์ของการทำสมาธิใจสงบเย็น นะแต่เดิมนั่งวันละ5นาทีก็เพิ่มเป็น10นาที15นาที เพื่อนมาชวนกินเหล้าก็ไม่ไปนะไม่ให้อะไรมาขัดขวางการนั่งสมาธิ สุดท้ายก็เลิกเหล้าได้นะ แล้วตอนหลังก็มีศรัทธาประสาทะนะ ในพระธรรมก็เลยบวช ก็บวชอยู่ยาวเลย ชีวิตเขาก็เปลี่ยนได้นะจากการนั่งสมาธิเพียงแค่วันละ5นาที เพราะฉะนั้นเนี่ย พระเจ้าจึงตรัสว่าอย่าประมาทในธรรมในกุศลธรรมแม้เพียงเล็กน้อย เพราะนั้นพวกเราเนี่ยในเมื่อ โอกาสมาถึงแล้วนะ เข้าพรรษานี้นะ เป็นฆราวาสนะก็ ควรจะ นึกนะว่า เราจะ ลดละอะไรสักอย่างหนึ่งในพรรษานี้หรือว่าเราจะทำสิ่งดีๆสักอย่างหนึ่ง ในพรรษานี้ เอาแค่อย่างเดียวพอ หรือว่าจะทำสองก็ได้คือลดหนึ่ง ลดละสิ่งไม่ดีเนี่ยแล้วก็ทำสิ่งดีๆอีกหนึ่ง ไม่ต้องให้มันเป็นเรื่องใหญ่โตก็ได้เพราะ ถ้าเป็นเรื่องใหญ่โตหรือเรื่องยากๆแล้ว อาจจะทำได้ไม่ตลอดพอทำได้ไม่ตลอดก็ กลายเป็นคนเก็บกด จับจด เอาเรื่องง่ายๆเนี่ยอย่างที่ยกตัวอย่างเนี่ย เคี้ยวข้าวให้ช้าลงหรือว่านั่งสมาธิวันละ5 นาที แล้วพวกเราจะทำได้มากกว่านั้นแล้วก็ได้เพราะว่าฝึกมานานแล้วนะ ก็ แต่ว่าขอให้สิ่งที่เราอธิษฐานตั้งใจนี่มันเป็นรูปธรรมนะ เป็นรูปธรรม เช่นอย่างที่พระอธิษฐานว่าเนี่ยจะจำพรรษา ตลอด3 เดือนในอาวาสนะ เป็นรูปธรรมมากเลย นะ เคี้ยวข้าวให้ช้าลงจะนั่งสมาธิวันละ5 นาที ถ้าบอกว่าเนี่ย นะฉันจะ พรรษานี้ฉันจะ ไม่โกรธนะอันนี้มันยาก แต่ถ้าเราบอกจะไม่โกรธ เกิน3 ครั้งต่อ1 วันอันนี้มันเป็นรูปธรรมชัดเจนแล้ว แล้วก็อย่าเพียงแค่พูดว่าเนี่ยฉันจะทำให้ดีที่สุด เดี๋ยวนี้คนเราหลายคนไม่จะพูดเนี่ยจะทำแล้วบอกฉันจะทำให้ดีที่สุดแต่ไม่รู้ว่าจะทำอะไร จะทำให้ดีที่สุดในพรรษานี้ฉันจะทำให้ดีที่สุดแต่ไม่ได้บอกว่าจะทำอะไรต้องบอกชัดเจนไปเลยเนี่ยการอธิษฐานมันจะมีความหมาย แม้แต่ผู้เจ้านี้ท่านก็อธิษฐานนะว่าเนี่ยจะไม่ลุกไปจากบัลลังก์นะตราบใดที่ยังไม่บรรลุธรรม อันนี้ก็ชัดเจน ไม่ใช่พูดลอยๆว่าเนี่ยพรรษานี้ฉันจะทำความดีให้ มากที่สุดนะ มันลอยมากจนกระทั่งไม่บอกอะไรเลย นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ เรา ลอง ใช้โอกาสนี้นะ ตั้งจิตมั่น แน่วแน่ว่าจะทำสิ่งดีหนึ่งอย่าง จะลดละสิ่งที่ไม่ดีอีกหนึ่งอย่าง มันจะทำให้เราเนี่ยมีกำลังจิตกำลังใจที่เข้มแข็งมากขึ้น ปัญหาคนสมัยนี้คือว่ารู้ว่าอะไรดีอะไรชั่ว แต่ทำไม่ได้เพราะว่าห้ามใจไม่อยู่ อย่างที่เขาพูดว่าเนี่ยดีชั่วรู้หมดแต่อดใจไม่ได้ บุหรี่ก็รู้ว่าไม่ดียังไงเหล้าก็รู้ว่าไม่ดียังไง นะกาแฟก็รู้ว่าไม่ดียังไงเกมออนไลน์ นะหรือว่าละครโทรทัศน์ ดูจนติดนะ ทั้งที่ก็รู้ว่าไม่ดีแต่ว่าห้ามใจไม่ได้ นี่เพราะว่าขาดการ บำเพ็ญอธิษฐานบารมี พรรษานี้เป็นโอกาสดีแล้วนะ ที่เราจะ บำเพ็ญบารมีข้อนี้ซึ่งจะนำไปสู่ ความดีต่างๆอีกมากมายทำให้ชีวิตเราเจริญก้าวหน้า แล้วก็เข้าใกล้ความพ้นทุกข์มากขึ้น